คนถัดมานะคะก็ต้องบอกก่อนว่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่ท็อปดารณีนุชที่น่ากินมากเลยนะ
อ๋อ ใช่ใช่ หน้าตาดีเนาะ
หิวเห็นลูกชายแล้วแบบอ๋อ
เขาชื่ออะไรนะคนน้องการ์ดใจเย็น
หิวจัง
ไม่ใจเย็นเนาะ
ไม่ที่หิว
ลูกหลานเนาะคิดแบบลูกหลานเนาะอ๋อหิวก๋วยเตี๋ยว
พี่พูดเขาขายก๋วยเตี๋ยว
หิวก๋วยเตี๋ยว
นะฮะ
แล้วก็ไปทานอยู่ชื่อ
ร้านก๋วยเตี๋ยวคลองกรุง
เขาขายที่ไหนเนาะ
อยู่ตรงนี้ไงจังหวัดชลบุรีตรงม.บุรพานู่น
อ๋อหาไม่ยากร้านครองกรุงนะคะนี่วันนั้นคุณแม่ก็ไปเปิดร้านแล้วก็ยังมีเพื่อนๆในวงการก็จะมีแบบแอนทองประสมก็ช่วยตัดป้ายนะ
หาไม่ยาก อ้าวจริงเหรอฮะ
คุณแอนทองประสมช่วยตัดป้ายคุณไก่สมาพลนี่ไงเนี่ยตัดริบบิ้นตัดริบบิ้น
เอาตาลิบิน
ตัดริบบิ้นกันคุณอ้นศรีพานโอก็แกงของแม่นั่นคุณผัดไทยใช่ไหมคะ
พี่อ้นนะ ใช่
อ๋อ
นอกจากพี่แอนเนี่ยนะฮะจะไปช่วยตัดริบบิ้นฟรีๆอยู่แล้วเพราะเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ เบื้องหลังจริงๆอ่ะคือคุณแอนเนี่ยแอบเข้าครัวแล้วไปขนของกลับบ้านหมดเลยคือไม่ต้องจ่ายไงเพราะว่าฉันมาตัดริบบิ้นให้แล้ว
นี่คือค่าตัดริบบิ้น
ก็เลยเอาก๋วยเตี๋ยวไปทาน
สองไม้สองมือสองไม้
เอาก๋วยเตี๋ยวมาทานนิดๆหน่อยๆประมาณ10 กว่าถุง
นี่ก็ส่งกันไปแอนจริงๆนะนี่ตัวจริงๆนะแอนต้องอุดหนุนหลานนะคะลูกไม่ทำตัวอย่างนี้นะคะแอนโอ๊ยแน่นแน่นโอ๊ยมือจะหักเลยอ่ะ
นะคะโอ้โห แดงแดง
มือไม่ใช่ว่าเอาตามมารยาทถูกส่งถูกไม่ใช่เนาะ
แดง ไม่นิ้วจะหลุดแล้วเมื่อกี้
เออนิ้วจะหลุด
ก็ถือว่าเป็นแก๊งที่น่ารักดีนะแก๊งนี้นะฮะเอางี้ด้วยกันดูไปดูมาเริ่มหิวแล้วงั้นเราขออนุญาตไปกินลูกพี่ท็อปกันดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ เออ กินก๋วยเตี๋ยวร้านลูกพี่ท็อปมา
ถูกต้องน่ากินมากๆเลยเดี๋ยวเราไปชิ้นนี้กันเลยดีกว่านะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป